ดีใหญ่แล้วก็ฉาวกันอย่างต่อเนื่องกับคดีของป้าบัวผัน แยกคดีของลุงเปียกที่โดนตำรวจกระทำเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะเฉพาะคดีของป้าบัวผันที่โดนเยาวชน5รายทำร้ายร่างกายแล้วเอาศพไปทิ้งน้ำเนี่ยล่าสุดมีชาวบ้านออกมาแฉเรื่อยๆเลยครับว่าแก๊งนี้วีรกรรมเพียบนอกจากจะไปทำร้ายร่างกายไปข่มขู่ชาวบ้านแล้วยังเคยล่วงละเมิดทางเพศเด็กผู้หญิงอายุ15ขวบด้วยครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็นอีกคลิปนะครับที่ผู้เสียหายเอาออกมาแฉบอกว่าแก๊งเยาวชนที่มีชื่อแก๊งว่าแก๊งตังไม่ออกเนี่ย
ค่ะ
ข่มขู่คุกคามด้วยการปาระเบิดทางผู้เสียหายเล่าว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อปี 65 ลูกชายวัย 16 ปีถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็ถูกจับโยนลงน้ำซึ่งหนึ่งในผู้ร่วมก่อเหตุก็อยู่ในกลุ่มที่ไปทำร้ายป้าบัวผันด้วย ตั้งแต่ตอนนั้นนะครับเกิดเหตุมาจนถึงตอนนี้ยังไม่เคยได้รับการเยียวยาจากครอบครัวผู้ก่อเหตุเลยมิหนำซ้ำยังถูกข่มขู่ฆ่าน้องชายของคนตายมาโดยตลอดด้วยครับ ด้านนายกัณฐัศว์ พงษ์ไพบูลย์เวชหรือว่ากันจอมพลังวันนี้ยังได้พาเด็กหญิงอายุ 15 ปีเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับเด็กชายโกะ เด็กชายโกะถ้าจำกันได้เป็นหนึ่งใน5ผู้ก่อเหตุที่ทำร้ายร่างกายป้าบัวผันจนเสียชีวิตนะครับโดยอ้างว่าในอดีตเนี่ย เด็กหญิงคนนี้เคยถูกเด็กชายโกะข่มขู่และล่วงละเมิดทางเพศซึ่งตอนนั้นจะไปแจ้งความแล้วนะแต่โดนกลุ่มวัยรุ่นข่มขู่จะทำร้ายก็เลยกลัวไม่กล้าไปแจ้งความครับเพราะอย่างที่ทราบพ่อเป็นตำรวจนะฮะ
ค่ะนอกจาก
นอกจากนี้วีรกรรมของแก๊งนี้เนี่ยยังมีอีกมากมายที่ชาวบ้านออกมาร้องเรียนครับชาวบ้านพูดเลยว่าแก๊งตังไม่ออกเนี่ยไปตระเวนขโมยถังดับเพลิงตามสถานที่ราชการ
ค่ะ
ก่อนจะเอาไปฉีดใส่บ้านของชาวบ้านด้วยแล้วก็โยนขึ้นไปทิ้งบนหลังคาของชาวบ้านเขานี่ให้ดูคลิป
โอ้โห
นี่ในวงกลมสีแดงนะครับดูดีๆนะ
ค่ะ
มากันแบบนี้นี่คือขโมยถังดับเพลิงมานะ แล้วก็เอาถังดับเพลิงมาฉีด เนี่ยนะฮะ นี่หลักฐานทิ้งเอาไว้แบบนี้สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเหลือเกิน
ค่ะ ก็สร้างวีรกรรมไว้มากมายนะคะแล้วก็ทุกครั้งเนี่ยที่มีการออกมาแฉวีรกรรมนะจะมีคลิปหลักฐานแล้วก็ภาพเหตุการณ์แบบนี้มาประกอบด้วย ส่วนความคืบหน้าการจับกุมลุงเปียกว่าเป็นผู้ลงมือฆ่าป้าบัวผันล่าสุดคุณผู้ชมมีคลิปเสียงนะคะเป็นคลิปเสียงของตำรวจนาทีที่รู้ว่าจับผู้ต้องหาผิดตัวซึ่งเป็นคลิปที่พันตำรวจโทนิติธรสารวัตรสืบสวนสภ.อรัญญประเทศรู้ว่าคนก่อเหตุฆาตกรรมป้าบัวผันไม่ใช่ลุงเปียก จากดาบตำรวจปิยวุฒิซึ่งเป็นผู้ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วเจอภาพเมื่อวันที่ 13 มกราคมปีนี้เวลาประมาณสักเที่ยงคืนก็คือกล้องเทศบาลหน้าร้านสะดวกซื้อเห็นชัดเจนว่ากลุ่มเยาวชนมีพฤติกรรมทำร้ายป้าบัวผันจากนั้นเนี่ย อุ้มป้าบัวผันซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์แล้วก็ขับออกไป
ติดประเด็นวัยรุ่นกระทืบตอนตี 10 กว่า
ฮะ
วัยรุ่นกระทืบ
กระทืบแผล
ไอ้กบ
อ้าว
ไอ้กล้องเห็นเลย
โมเมนต์บอกกันนี่
บอ
แล้วหัว
วัยรุ่นไล่ตีไล่ฟันอยู่น่ะหน้าพันสยามอ่ะ
แล้วเดี๋ยวเรา
เออ
ต้องหาครับ
บอก เออผมเบิ่งกล้องอยู่นี่
โอเค
คือสรุปใจความจากในคลิปเนี่ยบอกว่าศาลอนุมัติฝากขังเวลาประมาณ 11 นาฬิกาในวันที่ 13 มกราคมแต่เวลาประมาณเที่ยงเศษๆตำรวจเพิ่งเห็นกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุ
ครับก็คือพาลุงเปียกเนี่ยไปส่งศาลฝากขังเรียบร้อยแล้วอ่ะแล้วเพิ่งไปดูกล้องวงจรปิดแล้วเห็นว่าเอ้าลุงเปียกไม่ได้ทำมีวัยรุ่นทำชัดเจนจนถึงขั้นขออภัยนะคุณผู้ชมตำรวจในคลิปพูดมาเลยเชี่ยแล้ว
เอ้า ค่ะ ค่ะคืออุทานกันไม่แถวเลยนะคะคือพาเขาไปเข้าสู่กระบวนกฎหมายแล้วสุดท้ายก็ต้องปล่อยลุงเปียกออกมา
มีหลายคลิปนะคุณผู้ชมมีแบบผิดแผนแล้วผิดแผนแล้วรอก่อนไม่ทันแล้วคือบอกเลยว่าตำรวจโลกนี่เป็นคลิปที่ออกมาล่าสุดนะครับขณะที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเนี่ยร้องโอ้ยเลยครับพอนักข่าวถามถึงคดีนี้พร้อมบอกว่ารับไม่ได้กับการที่ตำรวจทรมานข่มขู่ประชาชนไปจับแพะแบบนี้พร้อมกำชับให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไขความจริงในคดีให้กระจ่างและต้องอธิบายให้สังคมได้รับรู้ครับ
นอกจากนี้นะคะด้านนายณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์ประธานคณะกรรมาธิการสวัสดิการสังคมเนี่ยระบุบอกว่าจำนวนคนเร่ร่อนไร้ที่พึ่งลักษณะเดียวกันกับป้าบัวผันยังมีอีกเยอะเลยขณะที่ศูนย์พักพิงของพม.ทั่วประเทศ 11 แห่งมีคนอยู่ในการดูแลเพียง 5,000 คนเท่านั้นหลังจากนี้ได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาหารือถึงแนวทางการบริหารจัดการกลุ่มคนไร้บ้านว่าจะสามารถดำเนินการอย่างไรได้ให้ปลอดภัยส่วนนายชัยชนะเดชเดโชประธานกรรมาธิการการตำรวจระบุว่าหลังจากนี้จะเข้าพูดคุยเรื่องการเยียวยากับลุงเปี๊ยกอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากขนาดนี้ลุงเปี๊ยกยังอยู่ระหว่างการบำบัดอาการติดแอลกอฮอล์เรื้อรังและอาจพูดคุยได้ว่ามีตำรวจคนอื่นเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องที่มีคลิปเสียงปล่อยมานะคะว่าลุงเปี๊ยกเนี่ยโดนคลุมถุงดำแล้วก็มีการข่มขู่ให้สารภาพค่ะ
ด้านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบินด่วนไปสระแก้วเลยนะครับเพื่อรับฟังข้อเท็จจริงคดีเยาวชนก่อความรุนแรงและมีหลายๆคดีที่ก่อเหตุมานานแล้วทางผบตร.บอกว่าต้องไปไล่ตรวจสอบย้อนหลังทุกคดีที่มีเบาะแสเลยรวบรวมพยานหลักฐานแม้จะเป็นคดีเก่าที่เกิดขึ้นนานแล้วก็ตาม เช่นเดียวกับบิ๊กโจ๊กครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยอมรับเลยว่าเหนื่อยใจกับพฤติกรรมของตำรวจผู้ใต้บังคับบัญชาที่พอทำผิดแล้วพยายามปกปิดเช่นมีการไปกระทืบลุง จับกุมผิดตัวแล้วกลัวผู้บังคับบัญชารู้กลัวว่าจะถูกเล่นงานครับ เป็นคดีใหญ่นะฮะ
ค่ะ